จากเรื่องที่ใกล้ไทยวันนี้เรามีประเด็นโลกที่ไม่อยากให้ทุกคนตกข่าวทันสถานการณ์กันนะครับ วันนี้หยิบประเด็นที่เกิดขึ้นในซาอุดีอาระเบียมาเล่าให้ฟังกัน เมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมามีเหตุการณ์ที่สะเทือนใจคนในซาอุดีอาระเบียครับ เป็นเรื่องราวที่น่าเศร้าของการสูญเสียเจ้าชายพระองค์หนึ่งที่นั่น เรื่องนี้เป็นที่น่าสนใจอย่างมากนะครับ ไม่ใช่แค่ในซาอุดีอาระเบียครับ แต่ว่าเรื่องนี้ถูกพูดถึง ในระดับโลกด้วย เพราะว่าเจ้าชายพระองค์ดังกล่าวเนี่ยอยู่ในภาวะโคม่ามานานถึงสองทศวรรษ นี่เป็นชีวิตของเจ้าชายซาอุดีอาระเบียที่ไม่ต่างจากนิยายนะครับ และนี่เป็นชีวิตที่ทำให้พระองค์ถูกขนานนามว่าเป็นเจ้าชายนิทรามานานกว่าสองทศวรรษ จนกระทั่งเมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาครอบครัวของพระองค์ออกมาประกาศว่าเจ้าชายนิทราพระองค์นี้ของซาอุดีอาระเบียสิ้นพระชนม์แล้วครับ โดยเจ้าชายพระองค์นี้มีชื่อว่าเจ้าชายอาวาลิดบินคาเลตนะครับ พระองค์ถูกขนานนามว่าเป็นเจ้าชายนิทราจากการมีชีวิตอยู่ภายใต้เครื่องช่วยชีวิตมานานถึง ยี่สิบ ปีครับ จริงๆแล้วพระองค์เป็นเจ้าชายหนุ่มนะครับ พระองค์ประสูติเมื่อวันที่ สิบแปด เมษายน ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ เท่ากับว่าพระองค์มีพระชนมายุแค่ สามสิบห้า ปีเท่านั้น เจ้าชายพระองค์นี้เป็นพระโอรสองค์โต ของเจ้าชายคาเลดบินอัลซาอุด และมีสถานะเป็นเหลนของกษัตริย์อับดุลอาซิส ซึ่งเป็นกษัตริย์ผู้ก่อตั้งซาอุดีอาระเบียสมัยใหม่ ขณะที่กษัตริย์ซาลมานแห่งซาอุดีอาระเบีย กษัตริย์พระองค์ปัจจุบันก็มีสถานะ เป็นลุงของพ่อของเจ้าชายนิทราพระองค์นี้ด้วยนะครับ เจ้าชายนิทราพระองค์นี้ กลายเป็นเจ้าชายนิทราหลังจากที่พระองค์ประสบอุบัติเหตุรุนแรงขณะที่อยู่ที่กรุงลอนดอนของอังกฤษครับ ตอนนั้นพระองค์ไปเรียนวิทยาลัยการทหารนะครับ อุบัติเหตุที่พระองค์ต้องเผชิญเกิดขึ้นเมื่อปี สองพันห้า หรือเมื่อ ยี่สิบ ปีที่แล้ว แน่นอนว่าตอนนั้นพระองค์มีอายุเพียงแค่ สิบห้า ปีเท่านั้น พระองค์ประสบอุบัติเหตุรุนแรงส่งผลกระทบต่อสมองอย่างหนัก โดยมีอาการเลือดออกในสมองนะครับ แม้ในตอนนั้น พระองค์จะได้รับการรักษาอย่างดีที่สุด มีการรักษาตัวฉุกเฉินก่อนจะถูกส่งตัวมารักษาที่ซาอุดิอาระเบีย มีรายงานว่าพระองค์ได้รับการรักษาจากนายแพทย์ผู้เชี่ยวชาญเฉพาะทางระดับต้นๆของโลก ทั้งชาวอเมริกันและก็ชาวสเปน แต่พระอาการของพระองค์ไม่ดีขึ้นเลยครับ พระองค์ยังอยู่ในสถานะที่ต้องใช้เครื่องไม้เครื่องมือทางการแพทย์ในการประคับประคองชีวิต ไม่รู้สึกตัว เป็นเจ้าชายนิทรา สถานะของพระองค์เป็นเจ้าชายนิทรามาตั้งแต่วันที่ประสบเหตุเมื่อปี สองพันห้า เรื่อยมาเป็นเวลา สิบ สิบ ปีนะครับ อย่างที่บอกว่าพระองค์ต้องใช้เครื่องมือแพทย์เท่านั้น ถึงจะมีชีวิตอยู่ต่อไปได้ จนกระทั่งเมื่อปี สองพันสิบห้า หรือเมื่อ สิบ ปีที่แล้วครับ การรักษาก็ยืดเยื้อมาตั้งแต่ปี สองพันห้า ที่พระองค์ประสบเหตุ จนกระทั่งถึงปี สองพันสิบห้า ซึ่งก็คือถ้านับจากปัจจุบันก็คือ สิบ ปี ที่ผ่านมา ถ้านับจากวันที่ประสบเหตุในปี สองพันห้า ก็เป็นช่วงเวลา สิบ ปีเหมือนกัน เมื่อปี สองพันสิบห้า แพทย์ได้ให้คำแนะนำกับครอบครัวนะครับ บอกว่าอาจจะถึงเวลาแล้วที่เป็นไปได้หรือไม่ที่ทางครอบครัวจะพิจารณาในการถอดเครื่องมือช่วยชีวิตทั้งหมด แต่ว่าทางครอบครัวปฏิเสธ เพราะว่าทางครอบครัวก็มีความหวังว่าพระองค์น่าจะยังฟื้นตัวได้ในอนาคตนะครับ ความหวังของครอบครัวเจ้าชายทำให้เจ้าชายนิทราพระองค์นี้ยังอยู่ในความดูแลอย่างใกล้ชิดของแพทย์ มีการติดเครื่องไม้เครื่องมือต่างๆ เพื่อพยุงชีวิตของพระองค์เอาไว้ จนกระทั่งเมื่อปี สองพันสิบเก้า ครับ ปีนี้มีความหวังเล็กๆเกิดขึ้นกับครอบครัวของพระองค์นะครับ เพราะว่าเจ้าชายนิทราพระองค์นี้แห่งซาอุดีอาระเบีย มีการตอบสนองเล็กน้อยผ่านการขยับนิ้วครับ แล้วรายงานข่าวของสื่อท้องถิ่นในซาอุดีอาระเบียรายงานว่าเป็นการขยับนิ้วหลังจากที่มีการท่องคัมภีร์อัลกุรอาน ในช่วงเวลานั้นก็มีพระอาการของพระองค์ที่ขยับนิ้วขึ้นมา ก็เป็นความหวังที่ครอบครัวของเจ้าชายจะหวังว่านี่เป็นจุดเริ่มต้นของปาฏิหาริย์ที่จะทำให้พระองค์กลับมามีชีวิตปกติหรือไม่ แต่สุดท้ายก็ไม่ใช่แบบนั้นนะครับ ความหวังที่ยิ่งใหญ่ของครอบครัวในตอนนั้นจากการขยับนิ้วไม่ได้เกิดปาฏิหาริย์ขึ้นมาครับ อาการของพระองค์ไม่มีแนวโน้มดีขึ้นเลย และสุดท้ายก็นำมาสู่สิ่งที่เกิดขึ้นในช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมา ครอบครัวของเจ้าชายนิทราพระองค์นี้แจ้งข่าวการเสียชีวิตเมื่อวันเสาร์นะครับ นี่เป็น ยี่สิบ ปีของชีวิตเจ้าชายนิทราแห่งซาอุดีอาระเบียที่ต้องอยู่ภายใต้เครื่องช่วยชีวิต ยี่สิบ ปี ครอบครัวไม่ยอมปล่อยมือ เพราะมีความหวังแต่สุดท้าย ทางครอบครัวก็ออกมาแจ้งข่าวเศร้า และทำให้สาธารณชนทันทีที่รับรู้ข่าวคนจำนวนมากต่างแสดงความอาลัยต่อความสูญเสียในครั้งนี้นะครับ ปรากฏว่าในโลกออนไลน์ก็มีการติด แฮชแท็ก เจ้าชายนิทรา หรือว่า แฮชแท็ก sleeping prince จนติดเทรนด์ในโลกออนไลน์ของซาอุดีอาระเบียเลยนะครับ ขณะเดียวกันคนจำนวนมากก็ซาบซึ้งใจถึงสิ่งที่เกิดขึ้น เพราะว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยเรื่องนี้ก็เป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องกับครอบครัวครับ จะรวยจะจนในกรณีนี้ก็แน่นอนว่าเป็นครอบครัวของเจ้าชายมีฐานะในการดูแล แต่สุดท้ายปลายทางผมคิดว่าไม่ว่าจะรวยจะจน เรื่องนี้ก็สะท้อนให้เห็นถึงความคาดหวังของครอบครัว ความรักของพ่อที่มีต่อลูก ความหวังที่ไม่หมดหวัง ความหวังที่จะมีปาฏิหาริย์แม้ว่าสุดท้ายจะไม่เกิดขึ้นก็ตาม เรื่องนี้ผู้เป็นพ่อของเจ้าชายคาเรตเจ้าชายนิทราพระองค์นี้ก็ออกมาโพสต์ข้อความนะครับ ว่านี่ก็เป็นพระประสงค์เป็นสิ่งที่เป็นพระประสงค์ของพระอัลเลาะห์ที่ทำให้เกิดกรณีนี้ขึ้นมา เรื่องนี้เนี่ยในช่วงเวลาหลายปีที่ผ่านมาก็เป็นเรื่องหนึ่งที่ทำให้คนซาอุดีอาระเบียที่รับทราบข่าวนี้หรือว่าเห็นอกเห็นใจต่อความรักของพ่อที่มีต่อลูก หลายคนเนี่ยก็เลือกไปที่โรงพยาบาลที่พระองค์เข้ารับการรักษาอยู่นะครับ แล้วก็ไปร่วมสวดภาวนาร่วมกับครอบครัวของเจ้าชายนิทราพระองค์นี้ เพื่อหวังว่าปาฏิหาริย์จะเกิดขึ้นจริง นี่ก็เป็นสิ่งหนึ่งที่เกิดขึ้นในช่วงเวลาหลายปีที่ผ่านมาจนกระทั่งมาถึงวันนี้ เป็นการสิ้นพระชนม์ของเจ้าชายนิทราที่ต้องอยู่ภายใต้เครื่องช่วยชีวิตนานถึง ยี่สิบ ปีครับ นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นในซาอุดีอาระเบียนะครับ แล้วก็ชวนคุยกันในบริบทของโลก นี่คือสิ่งที่เราหยิบขึ้นมาชวนคุยในวันนี้ครับ แล้วก็เราปิดท้ายเรื่องของโพลสักนิดนึงนะครับ วันนี้ชวนคุยกันเรื่องกัมพูชา นานาชาติกดดันกัมพูชาได้หรือไม่หลังหลักฐานชัดใช้ทุ่นระเบิดปรากฏว่าเปิดโพลมา สี่สิบห้า นาที ร่วมสนุกกัน สามร้อยห้าสิบ โหวต บอกว่าได้เป็นส่วนใหญ่นะครับ อยู่ที่ หกสิบหกเปอร์เซ็นต์ ไม่ได้อยู่ที่ สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ ครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่ร่วมสนุกกับ World Wide Live แล้วเราเจอกันแบบนี้จันทร์ถึงศุกร์ สี่โมงครึ่งนะครับ
สำนักข่าว Today Make Tomorrow Today.